อะไรที่เราคิดซ้ำทำซ้ำเราจะเชื่อไม่ว่าจะถูกหรือผิดก็ตาม หมายถึงว่าอะไรที่เราเชื่อ มันจะกลายเป็นจริงเสมอ แม้ว่าเรื่องนั้นจะไม่จริงก็ตาม ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เนี่ยเราก็ทำได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่เชื่อว่าเราทำได้นะคะ มันก็จะเป็นไปตามนั้น ความเชื่อหรือความมั่นใจในตัวเอง ที่มันแสดงออกผ่าน แววตาผ่านการเป็น มันไม่ได้อยู่จิตสำนึก มันอยู่จิตใต้สำนึก ทุกคนถูกจิตใต้สำนึกอะค่ะขับเคลื่อน ในชีวิตทุกๆวัน จิตสำนึกเนี่ยคือการคิดการพูดนะคะความคิดสร้างสรรค์หรือการแสดงออกหรือการ self-talk กับตัวเองเนี่ยนะมันเป็นจิตสำนึก แต่เมื่อไหร่ที่เราเชื่อนะคะ self-talk ซ้ำๆจนเราเชื่อ ความเชื่อที่มีประสิทธิผลคือส่งผลให้เราลงมือทำนะถ้าเรายังไม่ลงมือทำแปลว่าเรายังไม่เชื่อ เพราะนั้นอันนี้ยังไม่ได้ลงไปจิตใต้สำนึกนะพอเวลาที่เราคิดซ้ำๆพูดซ้ำๆเราต้องรู้สึกถึงสิ่งที่เราเป็นด้วย ถึงสิ่งที่เราพูดด้วย มันถึงจะลงไปจิตใต้สำนึก อันนี้เป็นงานวิจัยนะคะ ควบคุม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน มันเป็นเหมือนความคิด auto ค่ะ แต่ถ้าเราไม่รู้สึกตัว พอความคิด auto ค่ะ ซ้ำๆซ้ำๆถ้ามันเป็นเรื่องลบ มันจะกลายเป็นอารมณ์ขึ้นมา ความรู้สึกขึ้นมา นั่นแหละนะคะ มันก็จะลงไปที่จิตใต้สำนึก ถ้าเราจับตัวเองไม่ทันนะ ถ้าเราขาดการรู้สึกตัว แต่เมื่อไหร่ที่เราฝึกการเจริญสติทำให้เรารู้สึกตัวได้ไว เพราะนั้นพอเวลาที่มันเพลินในความคิดอะค่ะ ตัวสติไม่ทำงานเนี่ย มันก็จะเกิดสภาวะอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้น ก็กลายเป็นความคิด ก็กลายเป็นไซเคิลของความล้มเหลว แล้วก็ความทุกข์ ทีนี้จิตใต้สำนึกเนี่ย มันจะเป็น uncontrol คือมันจะควบคุมอะไรไม่ได้เลยค่ะ เขาจะไม่รู้ว่าอันไหนจริง อันไหนไม่จริง แต่เขาจะเข้าใจว่าสิ่งไหนที่เราคิดซ้ำๆนะคะ รู้สึกซ้ำๆอ่ะ เป็นมันซ้ำๆทำซ้ำๆน่ะ สิ่งนั้นแหละเป็นความจริงสำหรับเรา เวลาที่เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนจิตใต้สำนึกเนี่ย ให้มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วทำงานโดยธรรมชาติ เขาเรียกการดึงดูดน่ะ เราจะต้องกลับมาตรงนี้ก่อนค่ะ คือการรู้สึกตัวก่อน เปลี่ยน เขาเรียกเปลี่ยนซอสอะ เปลี่ยนแหล่งที่มา เปลี่ยนข้อมูลของตัวจิตสำนึกก่อน เรารู้สึกตัวเราเปลี่ยนข้อมูลได้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เราก็จะสามารถทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ย ดึงดูดสิ่งที่ดีได้นะคะ หรือว่าเป็น เป็นพลังงานหรือเต้ารับคลื่นที่ดีได้ นโปเลียนฮิลน่ะนะคะ เขาเขียนบทความนี้ไว้นะคะ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะ เขาบอกว่าหากคุณคิดถึงแต่ความโชคร้าย ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความลำบากยากแค้น ความเวทนาน่าสงสาร คุณก็จะได้หรือจะเป็นอย่างนั้นตามที่คุณคิดค่ะ ความคิดส่งผลถึงความรู้สึก ความรู้สึกส่งผลถึง การลงมือทำ การลงมือทำส่งผลถึงผลลัพธ์ในชีวิต สิ่งที่เหมือนกันคล้ายกัน จะดึงดูดเข้าหากัน ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ แต่มันเกี่ยวว่ามันทำงานกับทุกๆคน